ทำไม น้องมิวอยากคุยกับแม่เหรอ โอ้ค่ะ พี่ข้าวโพดเล่นสติกเกอร์อยู่ พ่อจ๋ากินข้าว หนูอยู่กับแม่นะ โอเคไหม โอเคไหมคะน้องมิวโอเคไหมI love you. I love you so. I love you, baby. Hey, baby. อุ้ยบักฮานี่ ลูกจนตื่น ดูพ่อมันกินข้าวภาษาอะไรเสียงดัง ลูกจนตกใจสะเดิดเลย พ่อมันกินข้าว 5 นาทีอีก2 ชั่วโมงเล่นโทรศัพท์ เรื่องนี้ต้องเผยแพร่ออกสู่สาธารณชน ทุกคนต้องรู้ ทุกคนต้องรู้เหมือนกันกับเราใช่ไหมลูก พี่ข้าวโพดสิพี่ข้าวโพดทำอะไรคะ ไอ้สติ๊กเกอร์ โอปูโอปูคนนี้ก็จะคุย จ้า นะเจ๊ เจ๊ ไม่ถ่ายแล้วขี้เกียจถ่ายแล้วเออขี้เกียจถ่ายแล้วจะนอนเล่นด้วยแล้วนะ เออไม่ถ่ายแล้วค่ะ แม่จะคุยกับหนูแล้วค่ะ แม่ไม่ถ่ายคลิปแล้วนะ เดี๋ยวจะนอนคุยกับน้องมิ้วนะ คุยทั้งวันเลยนะ โอเคโอเคบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย ไหนว้ายสติกเกอร์เต็มขาป้าเลยอ่ะ <laughs> บ๊ายบาย ข้าวโพดอย่าเสียงดังค่ะ น้องตกใจ รู้แล้วป้ารู้แล้ว โอ้ เดี๋ยวก็หลานเดี๋ยวก็พ่อเดี๋ยวก็พี่เดี๋ยวก็พ่อเสียงดังเนี่ยมิวตกใจหมดเลยเข้าใจไหม หนูตกใจใช่ไหมลูก เดี๋ยวแม่ตีให้หมดเลย คนดื้อๆเนี่ยสองคนเนี้ย ตีพี่ข้าวโพดด้วย ตีพ่อด้วยนะ โอเคโอเค